สวัสดีมากครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาเขต Run เกมส์นะครับ กับการเปิดการ์ดเกมเกลือที่เหลืออดเข้าไปทุกวันกับ PES Mobile 2021 บอกเลยนะฮะว่าวันนี้พร้อมแตก เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยฮะผมเฉยๆกับแพ็คนี้นะครับ แต่ก็อยากมาเปิดให้ทุกคนได้ลุ้นได้เสียวไปพร้อมๆกันนี่แหละนะครับ รอบที่แล้วนี่ ผมงอนนะฮะ เพราะว่าเกมนี้แม่งปิดปรับปรุงยังกับ Pornhub นะครับ พอเข้ามาดูมาเสพไม่ได้แล้วมันก็เลยลมเสียน่ะนะฮะ แต่ว่าวันนี้เข้าได้แล้วก็เลยเอาซะหน่อยนะครับ ก่อนอื่นขอกำลังใจนะครับ1ไลค์1คอมเมนต์ใต้คลิป จะก่อนหรือว่าหลังดูคลิปได้หมดนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้กำลังใจกันไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะไม่พูดเยอะให้เจ็บคอฮะ ไปเจอกันเลยว่าวันนี้ผมจะแหกหรือว่าน้องโคจะแตกก่อนกัน <laughs> ก็เป้าหมายของเราสำหรับวันนี้นะฮะ ขอแค่ไม่ซ้ำเป็นพอนะครับ ส่วนจะได้ตัวไหนช่างแม่งนะครับ <laughs> ผมเหลืออดแล้วนั่นควันของเรียมไม่ใช่แล้วนี่ฮะ Special Limited Edition นะครับ เริ่มที่ Iconic Moment จากบาร์เซโลนาครับ ก็ถ้าได้ก็จะดีก็จะได้อวดชาวบ้านไปได้อีกรอบหนึ่งนะครับ Player of the Week Worldwide นะฮะ แต่ละนายแต่ละนางนะครับ แล้วก็มีเจลิกเหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บอลฟรีกันก่อนนะฮะ กับ Silver Ball นะครับ บอลเงินนะครับ1ตัวนะฮะ ปรับเข้าให้ครับบอลฟรีเปิดหลอกโคนามิเช่นเคยครับ และสุดท้ายเราก็โดนโคนามิหลอกให้เติมตังกันเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ถือว่าเปิดชดเชยนะครับผมจะเปิดทุกแพ็คเลยนะฮะเจลิกผมก็เปิดประจำอยู่แล้วนะครับ เก็บการ์ดไว้เพื่อความสวยเท่านั้นเองนะฮะ รอบที่แล้วเรางอนเขาไงเราข้ามมาไงนะครับ จริงๆผมก็กะจะเปิดแหละแต่ว่ามันไม่ทันนะฮะ วันนี้ก็เกือบจะมาไม่ทันเปิดการ์ดแล้วเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายมาทันก็ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนี่แหละนะฮะ เพราะฉะนั้นขอกำลังใจกันด้วยเด้อใครที่ดูอยู่นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้เลยครับ ผมไปอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ คนรักการพูดกันสนุกสนานขำๆนะฮะ มาขิงมาอวดมาโม้ได้หมดเลยมาอิจฉาผมก็ยังได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมได้ตัวดีๆ ซึ่งวันนี้แน่นอน ดีแน่นอน <laughs> ให้กำลังใจตัวเองก็มีว่ะอาเขตนะฮะ มาเข้าให้ครับบอลฟรีจากอังกฤษครับ หมายเลข 23 Workpoint ไม่ใช่ครับไปโฆษณาให้เขาอีกแล้วรัศมีแขก็ไม่ใช่เหมือนเดิม <laughs> อะไรของผมวะเนี่ยโอ้โหหน้าตา ไม่น่าจะมีความสุขในชีวิตได้นะครับ หมายถึงผมเนี่ยนะ <laughs> โอเค ครบหรือยัง บอลฟรีน่าจะหมดไปแล้วนะครับ เอาล่ะ มาต่อกันตรงนี้กันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของ Player of the Week J League นะครับ เปิดให้หมดครับ โชว์ป๋าซะแล้วโปรเจกต์จบไปแล้วนะครับ <laughs> มา ไปแรกครับปรื้อเข้าให้ครับ ใครก็ได้ขอแค่ไม่ซ้ำนะครับและนี่100ทองที่เสียไปครับเพื่อไอ้ตัวนี้ครับ <laughs> ต้องเรียกไอ้นะเพราะบอลขาวเถือกมาแบบนี้นะฮะ โอ้โนมูระครับ ก่อนนำเงินทั้งชุดนะครับผมเปิดเก็บไว้ไปงั้นเองเพราะการ์ดมันสวยเท่านั้นเองนะครับเปิดให้ทุกคนดูผมเชื่อว่าคนอื่นไม่น่าจะมีใครเปิดแล้วนะครับ เปิดโชว์ไปอย่างนั้นแหละนะครับมับเข้าให้ครับ ขอแค่ไม่ซ้ำนะครับ แวบไม่ซ้ำแล้วครับแต่ว่าบอลซ้ำครับสีเดียวกันเลยไอ้เวน <laughs> โอ้ย หวีผมหน่อยไหมพ่อทำไมมันยุ่งเหยิงขนาดนั้นนะครับ มัตสุดะนะครับเราดูท่าเขาโอ้โหเจ้าพ่อพระคุณดุนช่อง <laughs> นั่นคืออะไรนี่คือเต้นรำวงย้อนยุคหรือยังไงพ่อนะครับ มียกคงยกแข้งนะฮะอีกหนึ่งใบว่ะนะครับทุกคนฮะ300ทองนะครับ ถามว่าผมได้อะไรจากตรงนี้ไหมบอกเลย <laughs> โอ้ยขอแค่ไม่ซ้ำฮะ อย่าซ้ำไม่ซ้ำแล้วครับดีขึ้นมาหน่อยคือบอลทองฮะ โอ้โหแอนเดอร์สันโลเปสครับ หน้าต่ำนะฮะจากเจลีครับโอเคครบละนะฮะมาดูในส่วนของ Player of the Week Worldwide ครับขอแค่ไม่ซ้ำนะฮะ โรนัลโดก็ติดด้วยนะ มาบ่อยจังเลยนะครับโรนัลโดเนี่ยนะฮะ มับเข้าให้ตัวแรกครับขอตัวดีๆหน่อยเถอะนะครับปืดและให้ผมได้โชว์ตัวนี้คือบอลสีดำเท้าขวา หมายเลข9ครับ หน้าหล่อมาเชียวพวกคุณเอ้ย เบนเดตโต้ครับศูนย์หน้ารายนี้ฮะ status เริ่มต้นที่88และยิ้มแฉ่งออกมาเลยนะครับ <laughs> โอเคนะฮะก็ ถามว่าดีใจไหมก็เฉยๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ซ้ำไงนะฮะตัวต่อไปนี่แหละทีเด็ดของเรา <laughs> มาตัวที่2ของแพ็คนี้ฮะขอแค่ไม่ซ้ำครับปรับเข้าให้ครับและปืดหมุนไปที่อังกฤษไม่ซ้ำฮะ ได้ใครครับเท้าขวาจากเชลซีหรือเปล่า หมายเลข10ครับ หนวดหลอมแหลมมาเชียวพระคุณ เอ้ย จากเลสเตอร์ครับเมดิสันครับ มิดฟิลด์ตัวรุก status เริ่มต้นที่89เอาครับตัวนี้ครับโอ้ โหมาว่ะทุกคนตัวนี้หลายๆคนชอบไอ้ตาน็อตมันอยากได้นะครับ มาพูดคุยกับผมทุกคลิปเลยตาน็อตเนี่ยนะฮะแล้วเห็นบ่นว่าอยากได้ตัวนี้กับInfinity Man มั้งผมไม่แน่ใจว่าคนไหนนะครับแต่นี่ครับเข้ามาหาผมแล้วครับเจมส์เมดิสันครับ ถ้าเป็นคนไทยก็จะชื่อว่าบักเจมนะครับมาดิสัตอะไรเงี้ยนะครับมุกอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> โอ้อารมณ์ดีครับไม่ซ้ำฮะและได้ตัวดีมาด้วยนะครับตัวสุดท้ายของ Player of the Week ครับทุกคนครับอมลึกกึกกึ๋ยครับเจ้าพ่อเจ้าแม่อยู่ไหนครับป่าเขาแห่งใดมาช่วยลูกทีไม่ซ้ำขอร้องนะฮะ มาที่ไม่ซ้ำครับและนี่คือโรนัลโดวะไม่ใช่ครับใครล่ะเนี่ย17โอ้ย โอ้ไม่ซ้ำครับ ก็โอเคแหละนะฮะ มาเถอะเพราะใครก็ได้นะครับจังหวะนี้ฮะ โลซาโน่ครับ ตัวรุกทางฝั่งซ้ายนะครับจากนาโปลีครับ status เริ่มต้นที่86อ้าปากหวอมาแบบนี้เอาครับไม่ซ้ำ <laughs> โอ้ไม่ซ้ำครับทุกคนฮะ ก็ ถามว่าผมแบบดีใจขนาดหนักไหมก็เฉยๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการใครเป็นพิเศษอยู่แล้วนะฮะแต่มาเปิดให้ทุกคนดูแล้วได้ขอแค่ไม่ซ้ำนั่นคือเป้าหมายของเราผ่านแล้วนะฮะก็โอเคครับ สวยงามครับเรามาดูตัวต่อไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเหลือ Iconic Moment จากบาร์เซโลนาผมจะเปิด500ทองนะฮะให้มันเหลือแค่เลขกลมๆประมาณ 1,000 อะนะฮะ ก็ได้ก็ได้นะครับไม่ได้ไม่เป็นไรเปิดโชว์ไว้เฉยๆนะครับ ก็ได้ก็ดีอะนะครับได้ก็จะได้อวดชาวบ้านเขาบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ มาที่ตัวแรกครับ มือสั่นนะ <laughs> โอเค ปั๊บเข้าให้และไม่นานครับขาวโพลนมาแบบนี้ จากสเปนเช่นเดียวกันครับ แต่ตำไม่นานครับและดูบอลครับมึงจะซีดอะไรขนาดนั้น <laughs> โอ้ สลับเป็นผิวขาวแล้วก็บอลดำอย่างนี้ได้ไหมฮะ พวกคุณเอ้ย หน้าตานะครับหน้าพามา เขาเรียกอะไรนะซดซกเล็กบ้านเราแล้วกันนะฮะ <laughs> มาที่ตัวต่อไปครับทุกคนฮะลุ้นหน่อยจะได้ไหมตำนานกับชาวบ้านเนี่ยนะฮะ คือผมไม่เอาลงหรอกนะครับตัวจริงผมล็อกไว้แล้วนะฮะแต่ว่าก็อยากเปิดมาขิงมาอวดอะไรอย่างเงี้ยมาไหมเนี่ยสักทีไหมไม่มานะครับ <laughs> เข้าให้ครับ เท้าขวาบันดำบาร์เซโลนาครับแต่ว่าไม่นานครับหมายเลข5กองหลังฮะ เอ๊ะหรือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับบุสเกตใช่ไหมเนี่ย นั่นแหละฮะมิดฟิลด์ตัวรับครับบุสเกตครับ ก็โอ้ยแต่บุสเกตมาหาผมบ่อยเหมือนกันนะครับผมได้หลายตัวแล้วนะบุสเกตเนี่ย ไปที่อื่นบ้างก็ได้นะบางทีนะ โอเคอีก300ทองทุกคนฮะได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเลยนะครับ มาที่ตัวต่อไปไม่มีโอ้โห ไม่ฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวอะไรสักอย่างนะครับตีนงามวัดรัวๆเลยว่ะทุกคน หมายเลข11ครับ โอ้ย หน้าตาพ่อเอ้ยนะครับนอนไหมเมื่อคืนอะ <laughs> เดมเบเล่ครับมาพร้อมกับรอยยิ้มพิมพ์ใจครับและ status เริ่มต้นที่85เลยนะครับก็โอเคอยู่นะฮะ ตัวรุกทางฝั่งซ้ายนะฮะโอ้ยิ้มแฉ่งมาเลยนะครับ ถามว่ากูอยากยิ้มเหมือนมึงไหมนะครับ อีก200ทองอ่ะเปิดนะครับ ผมเหลือไว้1,000ขี้เกียจเติมบ่อยอะเกมกากนะฮะ แม่ง มาแต่ละรอบผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับหมุนอยู่นั่นแหละไม่รู้จะหมุนอะไรนักหนานะฮะ <laughs> ยังกับสล็อตในคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้ยเท้าซ้ายกับบาร์เซโลนามากันให้ลืมแต่ตำนานไม่แตกครับ พอหนวดใต้คางผู้นี้ เขาคือมองเลมองเลมองเลยาทุยโอ้โหนี่ใครแบบ เจอมุกนี้เข้าไปนี่รู้อายุเลยนะ <laughs> โอ้ลองเล่ครับ status เริ่มต้นที่86ครับเซนเตอร์แบ็กรายนี้ <laughs> ใครเกิดทันบ้างโฆษณาผมเกิดไม่ทันนะฮะผมโตมาพร้อมกับแบ็คพิงค์นะฮะเพิ่งโตมาในยุคนี้นะครับ <laughs> ได้ยินจากใน YouTube นะเกิดไม่ทันนะเนี่ยเพิ่ง20เมื่อวานนะครับ <laughs> นี่ผมเปิดเลยหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้วนะฮะแต่ก็ไม่มาครับตำนานไม่ได้สักตัวหนึ่งนะครับ ผู้รักษาประตูปิดท้ายด้วยบอลทองครับถุยชีวิตฮะ <laughs> อีโบลา <laughs> นี่คืออีโบลาครับเชื้อโรคของเรานะครับของผมเองนะครับเพราะว่าตำนานไม่มา <laughs> โอเคแล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของผมในแพ็คนี้ครับเป็นไงครับเพื่อนฮะจริงๆแล้วคือแบบไม่ซ้ำผมก็โอเคแล้วนะฮะแต่ว่า Iconic Moment นี่ก็เปิดมาให้ทุกคนดูเท่านั้นเองล่ะนะครับ ถามว่าเกลือไหมผมก็เฉยๆนะครับไม่ซ้ำนี่ผมก็โอเคแล้วดีใจแล้วนะฮะของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับได้ใครไม่ได้ใครนะครับมาขิงมาอวดมาอิจฉาผมได้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ขำๆสนุกสนานแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องแบบคนรักกันนะครับก่อนจากกันไปคลิปนี้อย่าลืมนะฮะกด subscribe ไลค์แชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยละกันนะครับแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรากลับมาปะกันใหม่คลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีมากครับ คือมันก็ไม่เกลือแต่ก็ไม่ดีใจอะไรนะครับก็โอเคหวานจับ <laughs>